เผยข้อมูล iQOO Neo เจ็ด SE ใช้ชิปตัวใหม่ Dimensity แปดพันสองร้อย พร้อมชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่า iQOO กำลังพัฒนาสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง Neo เจ็ด SE อยู่ในตอนนี้นะครับ ล่าสุดก็ได้มีสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เผยออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้ถูกเผยมาจากแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงรายหนึ่ง อย่าง Digital Chat Station ที่ได้เผยให้ทราบว่า iQOO Neo เจ็ด จะใช้ชิปประมวลผลตัวใหม่อย่าง Dimensity แปดพันสองร้อย ที่มีความเร็วในการประมวลผลสูงสุดระดับ สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ พร้อมระบบชาร์จเร็วสูงสุดระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ สำหรับชิปเซ็ต Dimensity แปดพันสองร้อย นั้นยังไม่เปิดตัวในตอนนี้นะครับ ซึ่งคาดว่าทาง MediaTek น่าจะเปิดตัวในช่วงสัปดาห์ที่สอง ของเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ และนอกจาก iQOO Neo เจ็ด SE แล้ว คาดว่า Redmi เค หกสิบ ก็น่าจะได้ใช้ชิปเซ็ตรุ่นนี้ด้วยเหมือนกันครับ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ